สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พร สิซ้ำอัน หกหลงบอน สิแยกออกมานี่สิแยกออกจากตัวนี้จ้า แม่พรสิแยกออกจากตัวนี้เลยจ้า แยกออกจากตัวนี้มานี่แหละจ้ะ มันออกงามนี่แม่พรก็เลยอยากเปลี่ยนกระถางอีกจักทางหนึ่ง พอเห็นเพิ่นสวยงามนี่ถ้าออกใส่แดดละงามจ้าละเสียออกมาใส่อีกกระถางหนึ่งจ้า นี่ การช่ำการเพาะใส่กระถางนี่ก็มีบ่หลายดอกจ้า อันนี้ก็คือ ตอนแรกสิใส่ ขุยบักพร้าวก็เด้อจ้าขี้บักพร้าวตัด วันนี้ก็ตามด้วยขี้งัวเด้อจ้ามูลสัตว์ เพิ่นชอบขี้งัวเด้อจ้าบ่มีอิหยังหลายดอก อันนี้ตามด้วยขี้งัวเด้อจ้า บัดนี้ก็ตามด้วยดินเด้อจ้า เอาดินธรรมดาในหน้าเฮานี่ละในพื้นบ้านเฮานี่ละ ใส่ แม่พรก็เอามือนี่ละ แม่พรสิ ซ้ำอันบอนเพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อหกหลง วันนี้แม่พรเห็นมันสวยงามนี่ แม่พรก็เลยสิแยกออกมาอีกจักกระถางหนึ่ง นี่แหละจ้า นี่มันอยู่ในร่มจ้ะ ต้องว่างไว้จ้ะเป็นจุดเป็นจุด แม่พรก็สิตั้ง ให้มันเป็น บ่ให้มันเป็นกลุ่มเด้อจ้า แม่พรก็สิซ้ำให้มันงามจ้า เห็นเพิ่นงาม สวยงามแม่พรรักสวยรักงามนะจ้า บ่มีหยังหลายเด้อจ้า เพิ่นชอบขี้งัวเด้อจ้า เราต้องเน้นขี้งัวใส่จ้า อันนี้ก็ตามด้วยดินเด้อจ้า อันนี้สี่ต้นเด้อจ้า สี่เหง้า อันนี้แม่พรก็สิเอาดินเฮานี่ละใส่ สี่อันนี้มันเกิดมันก็เป็นกอเดียวกันเลยจ้ะ มันหากสิแตกหน่อของมันเองเด้อจ้า ใส่ดินนี่บ่หลายเด้อจ้า ใส่เพราะมันท่วมรากมันจักหน่อย แค่นี้แหละจ้า บ่ได้ใส่หลายดอก
ใส่เข้าไปอีก โอ้แนวตากไปใส่เนาะ
บ่ต้องตักดอกมือแม่พรนี่ล่ะใส่โลด ตอนแรกนี่เราเอาใส่ห่มไว้ก่อนเด้อจ้า ให้เพิ่นติดซะก่อนจั่งเอาออกแดด เพิ่นชอบแดดเด้อจ้า ชอบแดดกับชอบขี้งัวเด้อจ้า ดินธรรมดาธรรมดาเฮาเนี่ยบ่ต้องมีหยังดอกจ้า เราก็ต้องจับให้มันแน่นๆเด้อจ้า ฝังแล้วก็เน้นลง ฝังดินแล้วก็เน้นลงให้มันแน่นจ้า เพื่อเพิ่นสิอยู่ตัวเด้อจ้า
มันเสียโทรศัพท์เขาโทรทัศน์เขาบ่แฮง
ดินก็ใส่ดินพื้นบ้านเฮานี่แหละจ้า บ่ต้องไปซื้อดินใส่ดอก ว่ามันดินใบซ้ำศอกซ้ำซาแล้วก็มาผสมกับขี้ขุยมะพร้าวกับขี้งัวจ้า เอิ้นเพิ่นปลูกนี่คืองามจ้า นี่แม่พรปลูกไว้ต้นหนึ่งแล้วนี่งามจ้า ตอนแรกก็ใส่ร่มไว้ก่อนใส่ห่มไว้ก่อนเด้อจ้า ตอนแรกเขาเอาใส่ห่มไว้ ตั้งไว้นี่แหละจ้าห่มนี่แหละจ้า มันผักหนักห่มซะก่อนให้เพิ่นติดแล้วเราจึงเอาออก แบบนี้ก็ ให้ยอดเพิ่นตั้งเด้อจ้า แค่นี้แหละเด้อจ้าคลิปนี้ก็ดี กดไลค์กดแชร์ให้แม่พรในเด้อจังติดตามชมใหม่ขอบคุณค่ะ